สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทดสอบสังคม Free Fire อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับทุกคนก็นะครับสำหรับ อี พี นี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมนะไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลนั่นเองก็นะครับสำหรับในคลิปนี้พี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวสายเติมตึงๆแบบนี้นะครับไปจีบสาวในย่านคนชิลนะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปนี้จะได้สาวไหมนะครับทุกคนเพราะว่าแต่งตัวสายเติมแล้วนะไม่ใช่สายฟรีก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะโดนด่าเหมือนสายฟรีหรือเปล่านะครับและก็สำหรับคลิปนี้ยังใช้ชื่อเหมือนเดิมอยู่นะครับทะหลี่ฮุนะครับผมก็ตามนี้ก็อยู่
Nope.
rank Grand แต้ม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะและก็ตอนนี้อยู่อันดับ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับทุกคนก็อันดับแบบว่าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับเซตการแต่งตัวคลิปนี้ก็เอาไปแต่งตามก็ได้ก็แต่งตามนี้เลยเป็นเซตสายเติมยอดฮิตนั่นเองนะยอดฮิตตลอดกาลนะเป็นหมวกบาวันนะเป็นหัวบาวันแล้วกันแล้วก็เป็นหน้ากากไฟนะครับแล้วก็ก้ามทองเนาะแล้วก็กางเกงปีกนกแล้วก็รองเท้าคาร์บอนสปีดนะรองเท้าปีกนกนั่นเองนะครับทุกคนก็เซตแต่งตัวก็แต่งง่ายๆสบายๆตามนี้เลยและก็ครับผมสำหรับในส่วนของท่าทางคลิปนี้ก็มีตามนี้นะท่าปักธงเหมือนเดิมท่าให้หัวใจท่าให้ดอกไม้ครับผม
Nope.
ท่าถ่ายแรงครับเป็นแรงแกนด้วยนะฮะแล้วก็ท่าเออถ้าขี่รถแล้วกันเรียกไม่ถูกนะแล้วก็จะเป็นนี่กอซ่าแล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ เอ็น เก้าสี่ ป่ะเฮ้ยไม่ใช่สิอันนี้เอ่อ Kingfisher นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็น เอ็ม พี ห้า นะครับแล้วก็จะเป็น เอ เอ็น เก้าสี่ นะแล้วก็อันนี้พาราเฟล แล้วก็จะเป็นในส่วนของลูกซองแมงป่องปิดท้ายด้วยนี่เลย เอ็ม พี สี่สิบ เวลแปดตึงๆนะครับทุกคนสำหรับท่าทางในคลิปนี้เอาไปตามนี้เลยและก็นะเดี๋ยวเราไปทดสอบสังคมจีบสาวในย่านคนชิลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับผม let's go เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่ในย่านคนชิลแล้วนะครับทุกคนห้องนี้สาวน้อยนะแต่ก็มีอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มหาสาวเลยละกันนะครับผมตรงนี้นอนอยู่คนเดียวนะฮะเอ๊ะย่อดิย่อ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 เอานิ่งนิ่งแฮะนิ่งแฮะเอายังไงสาวคนนี้ดูชื่อก่อนท่าหกสูงอะไรวะเนี่ยท่าหกสูงคืออะไรวะเอ้ยอะไรวะแปลกๆวะเฮ้ยแล้วก็ดูชื่อดิชื่ออะไรเนี่ยโบลิ่งนะฮะโอ้ยอยู่แรงแกนนะครับผมเฮ้ยได้เรื่องได้เรื่องสาวคนนี้ได้เรื่องนะฮะย่อดิย่อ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 หกสูงอะไรอ่ะถามดิชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับอ่า ไอจงไอจีไม่มีนะครับผมเดี๋ยวค่อยถามเดี๋ยวค่อยถามนะฮะอ่ะย่อก่อนย่อก่อน ให้หัวใจไปดิหนึ่งทีโบค่ะอย่าลือน้องโบน้องโบเจนุ่นโบนะฮะเอ้ย ถามไปอีกดอกครับมาคนเดียวเหรอครับอ่านั่นแน่หรือว่าไอไอเสื้อส้มคนนี้ผัวเขาวะ ฮะใช่ปะหรือว่าอะไรนะอ้าวอ่านไม่ทันเหรอ มาคนเดียวเหรอเอ้ยจัดไปจัดไป อ่ะให้ดอกไม้ไปหนึ่งทีครับผมแจ่มแจ่มเอ้ยซาสึเกะวิ่งอะไรวะเนี่ยเอ้ยยาลูมาคนเดียวว่าเอ้ยแล้วแบบ เอ่อถามได้สนใจเอาผมทำผัวไหมครับโอ้โหแหมเขาคุยดีๆอยู่กูไปหาเรื่องโดนด่าแล้วชื่ออะไรคะอ๋อเอ้ยเดี๋ยวพิมพ์ชื่อไปก่อน ชื่อบอยครับ <laughs> ไอ้เจี๊ยเอ้ยเปลี่ยนชื่อทุกคลิปอีกแล้วกูเฮ้ยเขาเขาไม่ด่าผมว่ะเฮ้ยชื่อบอยเฮ้ยผมมัน ไอ้บอยเออไอ้บอยผมมันไอ้บอยเฮ้ยถามที่สนใจเอาผมทำผัวไหมครับ <laughs> บอยปกรณ์พยานลูกเอ้ยเฮ้ยไม่หล่อขนาดนั้นครับไม่หล่อขนาดนั้นครับผม อือหือแหมนี่ก็จะชมอย่างเดียวเลยเอ้ยถามใหม่ถามใหม่เมื่อกี้น่าจะอ่านไม่ทันนะฮะเออนี่สนใจเอาผมทำผัวไหมครับจัดไปเอ้ย เออเอ้ยได้เรื่องว่ะคลิปนี้ได้เรื่องว่ะทุกคนเฮ้ยได้เหรอโอ้ยได้สิครับได้สิครับ ได้สิครับเออเอาดีได้สิครับ จัดไปแจมแจมเอ้ยเรามันตัวตึงอยู่แล้วเอ้ยนี่เราขอจะคุกเอ้ยคุกได้ไงแบบเอ้ยยี่สิบแล้วครับเอ้ยสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าเดี๋ยวพิมพ์ไปที่สิบเก้าแล้วครับนี่จัดไปสิบเก้าแล้วครับ สิบเก้าแล้วครับผมมาปักธงโชว์สาวไปหนึ่งดอกนะครับทุกคนมาครับหนึ่งสองสาม
I'm just tryna ball while you blowing on my phone.
อุ้ยสาวเขาบอกว่าได้อยู่อ่ะเอ้ยสาวเขาบอกว่าได้อยู่อ่ะ <laughs> ได้เรื่องเนี่ยบอกเลยได้เรื่องได้เรื่องนะฮะนี่เราแบบให้ให้ดอกไม้สาวไปหนึ่งดอกครับผมเฮ้ยถามดิ เธออายุเท่ารักเลยอย่าลูกอุ้ยเธออายุเท่าไหร่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าลูกเฮ้ยเอาเอาเอาเรื่องจัดคลิปนี้บอกเลยเอาเรื่องจัด เฮ้ย ยี่สิบโอ้ยโอ้ยเรียกเฮ้ยต้องเรียกพี่ป่ะครับเนี่ย เอ้ยต้องเรียกพี่ป่ะครับเนี่ยเออต้องเรียกพี่ป่ะครับเนี่ย <laughs> บอกเลยกูได้เรื่องอ่ะไอไอบอยเนี่ยไอบอยมึงทำกูถึงเว้ยเฮ้ยบอยทำถึงเว้ย เรียกที่รักดีกว่าอย่าลูกโอ้โหเชี่ย โอ้ยคนลุกสู้คนลุกสู้นะฮะโอ้ยอย่ารู้ดูดิสาวให้หัวใจว่ะที่ทุกคนดูดิสาวให้ใจอ่ะโอ้โหยอมเลยว่ะ ยอมเลยยอมเลยฮะสำหรับบอกเออเอ้ยพูดไม่ถูกแล้วแน่ลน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 เอ้ยเธอมีไอจีเปล่าถามดิมีไอจี อ้าเปล่านี่จัดไปมีไอจีอ้าเปล่า มีไอจีเปล่าครับ เฮ้ยผู้สาวคุณมีไอจีไหมครับ มีจะเอาเหรออ่ะเอาครับเอาครับ เอาครับเอาครับ ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องนะฮะโอ้โหเจอสาวคนน่ารักเลยว่ะไม่โดนด่าด้วยกูคลิปนี้ เฮ้ยมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรอะ อะ อะไรครับอ่าอะไรครับอะไรครับ มีข้อแลกเปลี่ยนนี่อะไรหรอ เขาจะแลกเปลี่ยนอะไรวะ รอรอรอเขาพิมพ์แน่หนึ่งหนึ่งไม่ค่าที่เรา ได้ครับผมได้ครับได้ครับเอ่อได้ครับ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 เออได้ครับได้ครับอ่ะกูกูพิมพ์แบบลนๆแอดเพื่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ ชนะเดี๋ยวให้จัดไปเอ้ยเอ้ยแล้วก็ โอ้โหดูดิดูดิโอ้ยเขาหัวใจผมอ่ะเฮ้ยออกมาเลยครับผมจังหวะนี้ออกมาเลยเฮ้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 ย แม่ ไอเราก็ หวั่นนะเนี่ยเออแหม่กลัวแพ้สาวไอ้เวนเอ้ย กลัวแพ้ว่ะกลัวแพ้ว่ะเอาไหมคะกลัวแพ้ว่ะเฮ้ยกลัวแพ้เนี่ยกลัวแพ้กลัวแพ้ กลัวแพ้กลัวแพ้กลัวแพ้เฮ้ยแพ้แล้วไม่ได้กูจบเลยนะแพ้แล้วไม่ได้ไอจีแบบเจอแบบอย่างนี้กูไม่ได้ไอจีกูจบเลยนะ โอ้โห อะไรอะ อะไรวะน่ะ เธออ่อนให้เราสิ <laughs> โอเคครับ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 เฮ้ยได้เรื่องครับทุกคนแหมไม่ได้แอคอะไรเลยอ่ะสาวเขาแบบ ไอ้นี่จัดเลยอ่ะสาวเขาแบบโอ้โหแล้วกูก็มุ่งซะด้วยสิเฮ้ยพิมพ์ไปครับผมออกมาเลยครับ รีบรีบรีบฮ่าฮ่าฮ่าจัดไปครับผมไปทุกคนเอ้ยโอเคข่าวเขาออกมาแล้วนะฮะไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับสาวดีกว่านะสาวบอกว่าถ้าชนะแบบจะให้ไอจีอะไรเงี้ยเออแล้วแบบปักธงใส่สาวเรียกที่รักอะครับคิดเอาคิดเอานะฮะโอ้โหคลิปนี้กูมาว่ะคลิปนี้กูไม่โดนด่าด้วยดิเออได้เรื่องจัดครับทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับสาวดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go เอาล่ะมาอยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวซื้อปืนก่อนละกันนะครับทุกคนแหมเราก็หวั่นไหวนะหวั่นไหวนะบอกเลย ไม่รู้จะแพ้หรือจะชนะนะฮะเพราะว่าแบบเออมันแบบมันมัน feel จัดอะเออ feel มันมาว่ะ กลัวแพ้ดิกลัวแพ้แล้วมันสั่นนะดิทุกคน เจอแบบคนดีๆสักโอ้โหนานๆทีไอเวน นานๆทีจะเจอคนดีๆก็ไอเราก็มีหวั่นไหวกันบ้างนะฮะ ไหนอยู่ไหนนี่สั่นนะนี่สั่นนะนี่นี่มือมือสั่นนะครับเนี่ย โอ้ย โอ้โหไอวอน่ารักเกิน <laughs> ไอวอน่ารักจัดโอ้โหโอ้โหแลกหัวให้จังหวะนี้ เชี่ยหัวผมแตกเลยหมวกแตกเลยอะ เฮ้ย เฮ้ยได้เรื่องว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเรื่องอยู่นะสาวคนนี้เอาเรื่องอยู่นะ แม่ยิงหมวกแตกเลยอ่ะคิดดู คิดดูเองนะครับทุกคนโดนยิงหมวกแตกเลยอ่ะครับ เฮ้ย ไปครับไปครับไปครับ ห้าวิครับผม สาธุเว้ยขอให้กูชนะเว้ยจะได้ไอจงไอจีนี่สาวแบบนี้น่ารักชัวร์ ไปทุกคน let's go ครับผม อาจารย์เอ๋ตัวเองอยู่ใส่ อ๋อปั๊บปัง ปึ๊บ น้องเขาออกขวาเหรอวะ อุ้ย เชี่ย เอาแล้วทุกคนเอาแล้วไงเอาแล้วไง หนึ่งหนึ่งโอ้โห แม่หวั่นวะกูหวั่นวะ <laughs> หวั่นจริงบอกเลยหวั่นจริงเฮ้ยต้องเล่นระยะไกลว่ะผมว่าชนะไอ้ระยะไกลอะผมชนะแน่เว้ยจริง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  ไปครับไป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  อย่างงี้ก็แบบก็เล่นยากอยู่นะ ไปครับผม สาวเขาตัวตึงอะดิ เออสาวเขาตัวตึงอะ อุ้ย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  หัวโยกเห็นไหมบอกแล้วระยะไกลผมก็ได้อยู่นะ ระยะไกลนี่ผมก็แบบ ไม่หวั่นนะบอกเลยระยะไกลนี่ได้ได้หมดทุกตัวฮะ ไปไปกันต่อไปกันต่อ ซื้อเห็ดก่อนละกันนะครับผม แต่สาวคนนี้เขาน่ารักจริงนะฮะทุกคนแบบน่ารักจริงอะแบบพูดดีมากเลยอะ แหมเล่นเล่นเล่นด้วยนะแบบเล่นกับผมด้วยว่ะแบบเรียกที่ลงที่รักอะดูดิ ปักธงใส่อะ สาวแบบถึงกับบอกรักอะแบบเรียกที่รักอะเออ ไอ้เชี่ยโคตรสุด คลิปนี้และคลิปนี้กูมาไงทุกคนผมมาเว้ยคลิปเนี้ย อาจารย์เอ๋อยู่สายอยู่สายอุ้ยอปะจะอะอปะจะอือหืออือ อือ เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน หัวโยก ปัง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 เอาเอากดท่าให้หัวใจไม่ได้นะฮะนี่ ของจริงบอกเลยกลัวของจริงไปไปต่อครับทุกคน เฮ้ย หัวใจมันก็แบบอารมณ์อร่วยเนาะแบบปลื้มปริ่มปลื้มปริ่มอ่ะนะ แหมเราก็คิดว่าแบบตอนแรกจะโดนด่าซะแล้วนะฮะเฮ้ยแต่คลิปนี้แต่งสายเติมแบบไม่โดนด่าว่ะแปลกเว้ย เออแปลกว่ะ อันนี้ผมลองแบบแกล้งมองย้อนกลับไปถ้ากูแต่งสายฟรีไปจีบน้องเขาเขาจะไอ้นี่กูเปล่าวะ ไม่รู้ว่ะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าลองแต่งสายฟรีแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวลองแบบไปจีบสาวแบบสายฟรีดูไม่รู้จะโดนสาวด่าไหมนะฮะ อาจารย์เอ๋ตัวเอง ปั๊บปั๊บ ปัง
มิมิ
เฮ้ยไอ้นั่นแน่ <laughs> เรียบร้อยนี่ปักธงให้ดอกไม้ครับผม <laughs> นี่ ของจริงจัดนะฮะเอ๊ะได้อยู่ได้อยู่นะฮะทุกคนได้เรื่องอยู่บอกเลย ไปกันต่อฮะไปกันต่อ เฮ้ย สี่หนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าไอเรามันก็จะได้ ไอ จี แล้วสิ เอ้ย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 ไปทุกคน ไหนฝั่งไหนอ้าวฝั่งนี้นี่ว่ะแม่ลงทิศแล้วนะฮะลงทิศลงทิศขออภัยขออภัย ผมเริ่มลงทิศแล้วนะครับทุกคนแหมไอเราก็แบบเขินด้วยดิเขินด้วยดิ ไหนอยู่ใสอยู่เออเออมันโอ้โห อุ้ยไม่โดนว่ะ หัวโยก เรียบร้อยครับผมห้าหนึ่งไปตึงๆนะฮะทุกคนโอเค เดี๋ยวเรานะครับไปขอไอจีสาวดีกว่า เอาจริงนะอยากชวนสาวแบบออกมาคุยหน้าล็อบบี้อยู่นะเว้ยเดี๋ยวไว้แบบคลิปหน้าๆละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวแบบไปจีบสาวแล้วก็เอาสาวมาคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่าเนาะเออสำหรับไอ้พวกที่คุยดีๆอ่ะถ้าไอ้พวกที่ด่าๆเนี่ยก็อยู่ในเกมต่อไปนะฮะ <laughs> โอเคคลิปนี้ ห้าหนึ่ง เนาะก็เดี๋ยวเราไปคุยกับสาวหน้าล็อบบี้เลยดีกว่าเราก็ชนะแล้วเดี๋ยวเราไปทวงไอจีสาวหน้าล็อบบี้เลยละกันไปกันเลยครับผม let's go เอาล่ะตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วนะครับผมแต่สาวเขาก็ออกไปแล้วนะฮะแต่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 นะฮะคลิปนี้กูไม่โดนด่าครับผมสาวเขาทิ้ง ไอ จี มาให้นะฮะดูดี ฟอร์มาด้วยนะคะ เฮ้ยได้ครับผมแต่เมื่อกี้ผมไปส่อง ไอ จี แล้วแหละกูบอกเลยนะกูอยากเซ็นเซอร์ชิบหาย เซ็นเซอร์ได้ป่าวะทุกคนไม่ได้ไม่ได้ช่างมันช่างมันนะขอถือว่าแจกแจกไปนะแจกจ่ายแจกจ่ายนะฮะแจกจ่ายไปนะครับทุกคนโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะก็ได้เรื่องนะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เอ่อปลื้มปิติหัวจงหัวใจไปละกันนะครับก็พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยละกันนะครับผมก็ขอให้ส่อง ไอ จี กันอย่างแบบ กันอย่างเอ่อปกตินะฮะไม่ต้องไปเอ่ออะไรใน ที่แคบๆนะครับทุกคนเออก็ไม่ควรไม่ควรไม่ควรนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้พี่ท็อปนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปหน้านะอยากให้พี่ท็อปทำคลิปอะไรอยากให้พี่ท็อปทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย